ขอความเข้มแข็งความอดทน ความยากลำบากจงผ่านไปกับเราท่านทั้งหลายที่อยู่แห่งช่วงไว้ทุกข์ของสมเด็จราชินีพันปีหลวงนั่นเอง ก็ถือว่าเราเสพข่าวมากๆเราก็น้ำตาไหลเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นแม่ของเรานั่นเอง เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านจากลาเราไป ท่านก็พ้นจากทุกข์ในกายสังขารของท่านไปแล้ว เหลือแต่เราท่านทั้งหลาย ต้องมาฝึกความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง เราทั้งหลายต้องมาเรียนรู้กายใจของเรา ถ้าเราไม่เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจของเรา จิตใจของเราก็ไม่เข้มแข็ง ประโยชน์ตนก็ไม่ทำ ประโยชน์ท่านก็ไม่ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ไม่ถึงนั่นเอง ถ้าเราไม่ถึงประโยชน์อย่างยิ่งแล้ว เราจะอยู่แบบความยากลำบาก มีความน้อยเนื้อเสียใจ มีความอึดอัดขัดเคือง ทำให้เราอ่อนแอนั่นเอง ความอ่อนแอเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องละ ต้องทิ้ง ต้องเข้มแข็งเพื่อละความอ่อนแอนั่นเอง ความอ่อนแอมันก็มีในกายในใจของเราอยู่ บางทีมันก็เหนื่อยล้า บางทีก็อ่อนแอ บางทีก็มีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง รสชาติของชีวิตมันเป็นอย่างนี้นั่นเอง รสชาติของชีวิตมีสุข มีทุกข์ มีถูกใจไม่ถูกใจ มีสบายใจ ไม่มีสบายใจ มีสุข มีทุกข์ มันเป็นปกติธรรมดาของเราท่านทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายเรียนรู้กันไปนั่นเอง ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องทุกข์ เราก็สร้างเหตุให้เกิดทุกข์อีกเรื่อยๆนั่นเอง เหตุให้เกิดทุกข์นี่แหละพุทธเจ้าให้ละ ทุกข์นี่ให้กำหนดรู้นั่นเอง กำหนดรู้ กำหนดรู้เพื่อจะละ ถ้าเราไม่ละทุกข์แล้วไม่ละเหตุให้เกิดทุกข์เราก็ทุกข์อยู่ร่ำไป ความทุกข์ ความสุข ความเศร้า ความเหงา ความหงอยมันมีอยู่กับเราท่านทั้งหลาย แม้แต่อยู่คนเดียวอยู่กับหมู่พวกก็ยังมีหลายรสชาติ หลายอารมณ์ที่มันมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง แต่เราทั้งหลายไม่ต้องทุกข์ไปตามโลก เพราะโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง เป็นโลกทุกขัง เป็นโลกอนัตตา พูดง่ายๆ แต่การกระทำเราทำได้หรือเปล่าก็แค่นั้นเอง ถ้าเราทำได้แล้ว เราก็เป็นผู้ใหญ่รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเอง พูดง่ายๆ แต่การกระทำก็เป็นสิ่งที่ยากอยู่ ยากนี้เราต้องทำให้ได้นั่นเอง ถ้าเราไม่ทำไม่ได้ เราก็ไม่มีขันติความอดทนนั่นเอง ทนได้แล้วได้ความอดทนเป็นขันติบารมีอย่างหนึ่ง ขันติสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาแล้วเราวางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเอง อุเบกขาธรรมนี่แหละ ที่ทำให้เราปล่อยวางว่างเบา เราไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เรารับเอาอุปกิเลส16มันก็เป็นทุกข์อยู่ใน อดีตปัจจุบันอนาคตแน่นอนนั่นเอง อดีตมันก็มีอุปกิเลส16 ปัจจุบันก็มีอุปกิเลส16 อนาคตมันจะมีไม่มีก็อยู่ที่ปัจจุบันธรรมที่เราละได้มากพอหรือยัง ถ้าเราละได้มากพอแล้วเราก็พอใจ เราก็เพิ่มพูน อริยทรัพย์ไปเรื่อยๆนั่นเอง 1 ศรัทธา 2 ศีล 3 หิริ 4 โอตตัปปะ 5 พหุสัจจะ กั้นได้ยินได้ฟังมาก 6 จาคะ สิ่งไม่ดีออกไป 7 ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง ปัญญาสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะนี่ตัวปัญญานำหน้า เพื่อจะรักษาศีล เพื่อเจริญสมาธิท้ายนั่นเอง สัมมาทิฏฐิมันก็ต้องมีด้วย สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นเอง สัมมาสมาธิคือสมาธิอันยิ่งแล้วเราก็จะมีความตั้งมั่นในบุญทานการกุศล วัดก็เข้าพระพุทธเจ้าก็นบน้อมไปเรื่อยๆ จนไม่มาเกิดไม่มาตายนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความเข้มแข็งแล้ว เราก็ไปพระนิพพานไม่ได้ เพราะพุทธเจ้าถึงตรัสว่าที่รักอื่นเสมอรักตนไม่มีนั่นเอง รักตนนี่แหละ รักในคุณงามความดี รักในบุญกุศลบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้สร้างขึ้นนั่นเอง ถ้ารักคนอื่นได้รักได้ชั่วคราว พึ่งคนอื่นพึ่งได้ชั่วคราว แต่พึ่งยาวๆต้องพึ่งบารมี10 พึ่งบุญ พึ่งกุศล พึ่งบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วในอดีตแล้วก็ นึกถึงบุญกุศลบารมีเราก็มีความปิติยินดีพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ ได้สร้างบารมีไปเรื่อยๆนั่นเอง ได้สวดมนต์ ได้ภาวนา ได้ฟังธรรม ได้สร้างคุณงามความดีไปทุกวัน เราก็จะมีความสุข มีความเข้มแข็ง มีสติสัมปชัญญะที่ดี สติสมาธิปัญญานั่นเอง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่นั่นเอง ถ้าเราไม่มีศรัทธาเราก็ไม่ นับถือพระพุทธเจ้า ไม่ฟังธรรม ไม่ เห็นพระอริยสงฆ์นั่นเอง นี่แหละเราก็จะไม่มีศรัทธา ไม่มี วิริยะ สติสมาธิแล้วปัญญานั่นเอง วิริยะความเพียรถ้าเราไม่เพียรต่อเนื่องเราก็ไม่สำเร็จ การงานเราก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรข้างค้างมันก็เป็นอัปมงคลนั่นเอง ไม่เป็นมงคล สิ่งที่ทำข้างค้าง แต่เราไม่ทำข้างค้าง สิ่งที่ข้างค้างอยู่เราก็ทำให้ จบสิ้นไปเหมือนอุปกิเลส16 เราต้องชำระออกไปอภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพ ความแข็งกระด้าง ดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง มันมีทุกข้อ อุปกิเลส 16 เนี่ยมันมีอยู่ในใจของเราทุกข้อ ถ้าบุญกุศลบารมีเรามีมาก อุปกิเลส 16 ก็มีน้อย อุปกิเลส 16 มีมาก บุญกุศลก็มีน้อยนั่นเอง ถ้าเราเพียรสร้าง เพียรบำเพ็ญ เพียรเรียนรู้กายใจของเรา หมั่นฟังธรรม หมั่นสวดมนต์ หมั่นพิจารณากายสังขาร พิจารณาจิตของเรา จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นั่นเอง นำศีล นำสมาธิ นำปัญญา นำวิชา นำวิมุตติมาให้ วิมุตติคือความหลุดพ้นนั่นเอง วิชาคือโพธิปักขิยธรรม 37 ประการที่พุทธเจ้าตรัสไว้ มรรคมีองค์ 8 โพชฌงค์ 7 พละ 5 อินทรีย์ 5 สติปัฏฐาน 4 สัมมาปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 แล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง เราก็เพียรรู้จักทุกข์นั่นเอง สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละไปเรื่อย มรรคมีองค์ 8 ก็เจริญ นิโรธก็ทำให้แจ้งนั่นเอง จิตส่งออกเป็นผลของสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์นั่นเอง จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกไปเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เป็นทุกข์ จิตพิจารณาจิตนี่เอง จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค จิตทำลายกิเลสในจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คือความดับทุกข์โศกโรคภัย โลกรักโลภโกรธหลงเราก็จะเบาบางไปเอง ความรักความโลภความโกรธความหลง ราคะ โทสะโมหะ มันก็จะหมดไปเรื่อยๆนั่นเอง นางตัณหา นางราคา นางอรดี นายตัณหา นายราคา นายอรดี เราก็จะไม่ยินดีในโลก แต่ถ้าเรายังมีโลกอยู่ ยังมีสิ่งที่ต้องดูแล เราก็โลกกับธรรมมันต้องไปด้วยกัน โลกกับธรรมมันต้องไปคู่กันนั่นเอง ถ้าโลกขาดธรรมแล้วมันก็ ก็ไม่ไปถึงเป้าหมายไม่สู่ความถึงความหลุดพ้นนั่นเองโลกธรรมแปดมีลาภ อีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเองโลกธรรมแปดมันคู่กับมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมนั่นเองสัมมาสังกัปปะมีความดำรินั่นเองดำริในการออกจากกาม นั่นดำริในการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง ดำริในการไม่มุ่งร้ายไม่อาฆาตพยาบาทผู้ใดนั่นเองนี่แหละความดำรินี่แหละทำให้เรามีปัญญาแสงสว่างจะเต็มหัวใจของเราไปเลยเต็มจิตใจของเราเราจะมีแสงสว่างแห่งตัวปัญญานั่นเองนี่แหละปัญญาต้องนำหน้าสัมมาวาจาวาจาที่เพราะสนอหูวาจาที่ไม่กระทบกระเทียบใครไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายใครเราก็จะเป็นพระเป็นผู้ที่ชำระกิเลสไปเรื่อยๆนั่นเองนี่แหละพระเป็นผู้ไม่พูดร้ายไม่ทำร้ายไม่ทำตนให้ลำบากไม่ทำผู้อื่นให้ลำบาก ถ้าทำตนให้ลำบากผู้อื่นให้ลำบากก็ไม่เป็นสมณะไม่เป็นพระนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรามีการชำระจิตของตนให้ขาวรอบไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมชำระจิตของตนให้ขาวรอบ การทำพระนิพพานให้แจ้งการมีขันติความอดทน นั่นเองถ้าเราไม่มีขันติความอดทนแล้วเราก็ไม่ทนอยู่คนเดียวไม่ได้เราก็โหยหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมาย้อมใจให้ติดพันติดข้องอยู่เป็นประจำทำให้เราจมแช่เนิ่นช้าเสียเวลาไปวันๆนั่นเองถ้าเราจมเราเนิ่นเราช้าเราก็ติดในกามโลกรูปโลกอรูปโลก ติดในขันธ์ห้า ติดในขันธ์สี่ติดในขันธ์หนึ่งนั่นเอง กำเนิดในครรภ์กำเนิดในไข่ กำเนิดในเข้าไข่เกิดผุดขึ้นลอยขึ้นนั่นเองกำเนิดทั้งสี่เราก็กำเนิดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในภพทั้งสามภูมิทั้งสี่นั่นเองกามภพรูปภพ กำเนิดทั้งสี่กำเนิดในครรภ์กำเนิดในไข่กำเนิดในเข้าไข่กำเนิดผุดขึ้นลอยขึ้นนั่นเองกำเนิดในครรภ์คือว่าเกิดในครรภ์มารดาของเรานั่นเองกำเนิดในไข่พวกนี้เกิดสองหน กำเนิดในเข้าไข่เกิดในที่สกปรกสองโคก ในที่แยกออกมาเป็นตัวตัวนั่นเองเนี่ยเกิดในเข้าไข่เกิดผุดขึ้นลอยขึ้นเหมือนโอปาติกะเหมือนเทวดาเหมือนพรหมทั้งหลายที่ท่านเกิดมาเป็นดังใจท่านต้องการเป็นเทวดาเป็นเด็กก็เป็นเด็กต้องการเทวดาเป็นหนุ่มก็เป็นหนุ่มต้องการเทวดาเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ตามที่ปรารถนาไม่ต้องมีการเลี้ยงดูกันอีกเหมือนมนุษย์เหมือนคนสัตว์ทั้งหลายนั่นเองนี่แหละเทวดามี6ชั้นพรหมมี20ชั้นมนุษย์มี1อบายภูมิมี4 31ภพ31ภูมิที่เราทั้งหลาย ต้องมาเรียนรู้ต้องมาทำความเข้าใจกัน สวรรค์ก็มีชั้นจตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมาน ชั้นปริมาสวัตตีนั่นเอง สวรรค์ก็มี 6 ชั้นเหมือนกัน ไม่มีสวรรค์ชั้นที่ 7 แต่มีพรหมอีก 20 ชั้น รูปพรหมมี 16 ชั้น อรูปพรหมมีอีก 20 ชั้นนั่นเอง นี่แหละ เราทั้งหลายต้องเชื่อในคำตรัสของพระพุทธเจ้า เชื่อใน <coughs> บุพการีหรือว่าผู้ที่รู้ทั้งหลายที่ท่านบอกไว้ว่าเมืองไทยจะมี 12 ราชการ มหากาฬ ผ่านยักษ์ ลักมิตร สถิตธรรม จำแขนขาด ราชโจรัญ ทันทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาวศรีวิไล ไทยมหาราชนั่นเอง มี 12 ราชการด้วยกัน ตอนนี้มีราชการที่ 10 แล้ว เหลืออีก 2 ราชการเท่านั้นนั่นเอง จะมีถึง 13 14 15 หรือเปล่า เราคงไม่ถึง แต่ผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายท่านบอกไว้ว่ามีมหากาฬรัชกาลที่ 1 ผ่านยักษ์นี่รัชกาลที่ 2 ลักมิตรนี่ รัชกาลที่ 3 สถิตธรรมรัชกาลที่ 4 จำแขนขาดรัชกาลที่ 5 คือเสียแผ่นดิน จำแขนขาดราชโจรัญ คือรัชกาลที่ 6 ทันทุกข์คือรัชกาลที่ 7 ยุคทมิฬคือรัชกาลที่ 8 ถิ่นกาขาวคือรัชกาลที่ 9 ชาวศรีวิไลรัชกาลที่ 10 นั่นเอง ไทยมหาราชพัทธิราชจะมีหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ แต่ผู้รู้ทั้งหลายนักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านพูดเป็นร้อยเรียงเป็นกาพย์เป็นกลอนไว้ให้เรามาจดมาจำกันนั่นเอง พูดต่อๆไป มันก็จะไม่สูญเสียหายไปไหน มันก็อยู่ในปัจจุบันธรรมนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่เกิดในรัชกาลที่ 9 ราชินีท่านก็สวรรคตไปแล้ว รัชกาลที่ 9 ท่านก็สวรรคตเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ราชินีสมเด็จราชินีพันปีหลวงท่านก็เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว หมดไปในยุคสมัยรัชกาลที่ 9 นั่นเอง ถิ่นกาขาวคือว่าเราอยู่ในถิ่นกาขาว คือว่ายุคของคนที่ไปวัดไปวา สมัยเป็นเด็กเราก็ไปวัดไปวา ไปกับพ่อกับแม่ ไปกับเพื่อนฝูง ไปวัดวาเนี่ย ถิ่นกาขาวนั่นเอง นี่แหละถิ่นกาขาว ชาวศรีวิไล คือว่ายุคสมัยนี้ยุคของ AI ของเทคโนโลยี ของการเสพคุ้นในสิ่งที่เป็นสาระก็ได้ ไม่เป็นสาระก็ได้นั่นเองเนี่ย ชาวศรีวิไลในยุคของเราท่านทั้งหลาย ในยุคสมัยนี้มี Facebook มี YouTube มี TikTok มีอะไร อินสตาแกรม มีอะไรอีกมากมาย มีการไลฟ์สด มีการโชว์กันในสิ่งดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วแต่เราเลือกในยุคศรีวิไล ไทยมหารัฐพัทธิราชมันจะมีหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้แต่ผู้รู้ทั้งหลายท่านบอกไว้ท่านกล่าวไว้ให้เราท่องจำให้เราศึกษาเราเล่าเรียนว่า ราชการมี12ราชการด้วยกันนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายต้อง มาเรียนรู้กายใจของเราสิ่งที่เราเรียนรู้คือการเรียนรู้ว่าคนเราเกิดมาเกิดคนเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยมารดาบิดาทำให้เราเกิดมาอาศัยปู่ย่าตายายคนรอบข้างน้าอาต่างๆดูแลทำให้เราเกิดมาทำให้เราไม่ เป็นคนที่อยู่แบบคนเดียวนั่นเองเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ถ้าอยู่ได้ก็คงเป็นบ้าเป็นบอเป็นคนที่ วิกลจริตผิดนิสัยไปเป็นคนเข้าสวนปรุงไปนั่นเองแต่คนที่เข้าสวนปรุงอยู่ในศรีธัญญาเพราะเอาของมึนเมามาเสพมาคุ้นมาทำให้ตัวเองต้องติดในของมึนเมาทำให้ตัวเองต้อง บ้าใบ้เสียจริตผิดนิสัยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคต่างๆเพราะอะไร เพราะการกระทำของเจ้าของนั่นเองฉะนั้นการที่เราทั้งหลายเป็นผู้ที่มาเรียนรู้ยังไม่จบ ยังไม่เบื่อยังไม่อิ่มก็เรียนรู้กันไปเพื่อจะให้เราไปสู่ มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ ไปสู่พระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองหมู่สัตว์ทั้งหลายย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เองนั่นเองพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนามาหาเสเนนมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังรีหาริมาตาปิงอหุรตมทันทิตังตังเวภัทเทการโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมนั่นเองผู้ที่เกิดมาเห็นพระอนิจจังเห็นพระทุกขังเห็นพระอนัตตาเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แค่วันเดียวดีกว่าคนอยู่เป็นพันปีหมื่นปีแสนปีล้านล้านปีแต่มัวประมาทมัวเมาสร้างภพสร้างชาติไม่รู้จักจบสิ้นแต่ผู้ที่เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นพระอนิจจัง เห็นพระทุกขังเห็นพระอนัตตามันทำบุญมัน ให้ทานมันพิจารณาธรรมเป็นผู้เลิศประเสริฐยิ่งนั่นเองนี่แหละผู้ที่อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชมที่สุดนั่นเองฉะนั้นเราจะอยู่วันเดียวหรืออยู่หลายหมื่นวันแล้วแต่เราจะเลือกนั่นเองแต่เราต้องฟังธรรมอยู่เป็นประจำมีการสวดมนต์แผ่เมตตาให้สมเด็จ ราชินีพันปีหลวงท่านได้ไปสู่สวรรคาลัยไปอยู่สมเด็จย่าไปอยู่ใน สมเด็จภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง ท่านก็ไปอยู่ด้วยกันข้างบนอยู่แล้วในสวรรค์ชั้นไหนก็ตามที่ท่านปรารถนาท่านตั้งใจให้ไปถึงนั่นเอง ท่านก็ไปอยู่ในเบื้องบนที่เราได้เคารพนบน้อมที่เราได้รู้จักคุณของท่านที่ทำให้ประเทศไทยเจริญทุกวันนี้ก็อาศัยในหลวงรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 ถึงรัชกาลที่ 10 11 12 ก็อาจจะมีก็ยังไม่แน่นั่นเอง เราต้องเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีชนบุคคลอันเป็นที่รักของเรา วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไทยมาให้เราทั้งหลายได้รักษาได้ดูแลกันไปนั่นเอง สิ่งที่เราดูแลก็ดูแลได้ ดูแลไม่ได้ก็ล้มหายตายจากไปนั่นเอง สิ่งที่น่าสลดสังเวชของเราคือการเรายังไม่ได้พ้นจากกองทุกข์ยาก ไม่พ้นจากทุกข์ในกายสังขาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็แบกขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์หนึ่งนั่นเอง เราก็ยังแบกอยู่แต่ผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ท่านเข้าสู่บรมสุขคือพระนิพพานเป็นอรหันตผลแล้ว เป็นพระอนาคาสกทาคามีเป็นพระโสดาบันแล้ว เป็นผู้ที่พร้อมจะหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปโลกนั่นเอง แต่เราทั้งหลายยังไม่หลุดพ้น เราก็ต้องมาเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง เพราะวิชาทำให้มีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณทำให้มีนามมีรูป นามรูปก็มีสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจสลายนะก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา ชราก็มีมรณะ มรณะก็มีโสกปริเทวะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์คือความทุกข์ มาอวิชชาอีกเริ่มต้นนะอวิชชาทำให้มีสังขาร สังขารคือการปรุงแต่ง สังขารทำให้มีวิญญาณ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณนั่นเอง นี่วิญญาณทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง นี่คือจักขุวิญญาณนั่นเอง วิญญาณในที่นี้คือวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ วิญญาณทำให้มีผัสสะคือการกระทบผัสสะก็มีเวทนาสุขทุกข์เฉยๆ เวทนาก็มีตัณหา นางตัณหา นางราคา นางอรดี นายตัณหา นายราคา นายอรดี กามตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา ตัณหาในสิ่งต่างๆนั่นเอง ในรูปเสียงกลิ่นรสคือว่ากามตัณหา ภาวะตัณหา ปรารถนาภพน้อยภพใหญ่ วิภาวะตัณหา ไม่ปรารถนาอะไรเลย ต้องการนิ่ง ต้องการสงบ แต่ไม่ต้องการหลุดพ้นนั่นเอง นี่แหละวิภาวะตัณหา มันก็มีตัณหาสามอย่าง ตัณหาก็มีอุปทาน อุปทานในภพน้อยภพใหญ่ ยึดมั่นในภพน้อยภพใหญ่ มันเลยไปไหนไม่ได้นั่นเอง นี่แหละ อุปทาน อุปทานก็มีภพ ภพคือการเกิด ชาติคือการเกิด ชรามรณะ ชราคือความแก่ มรณะคือความตาย ความตายก็ทุกข์ ทุกข์ก็มาอวิชชาอีกรอบ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง 12 อย่างนี้ที่เราทั้งหลายต้องเรียนรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้โพธิปักขิยธรรม 37 ประการยังไม่พอ ท่านตรัสรู้อิทธิบาทสี่ด้วยนั่นเอง เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องมาเรียนรู้ พระอานนท์ว่า อิทธิบาทสี่ทำไมมันง่ายมาก พุทธเจ้าเลยตรัสกับพระอานนท์ว่า อิทธิบาทนี่ไม่ใช่สิ่งง่ายๆ พูดง่าย แต่การทำให้ไม่เวียนว่ายตายเกิดเป็นสิ่งที่ยากมาก ที่ปุถุชนคนเขาจะเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาท จะทำให้กงล้อการเวียนว่ายตายเกิดไม่ให้หมุนได้ ไปสู่ความเป็นหนึ่ง ไม่ต้องเวียนว่ายเป็นเลขศูนย์อีก เวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นสิ่งที่ง่าย แต่การไม่เกิดนี่เป็นสิ่งที่ยาก สิ่งที่ยากนั่นแหละ เราทั้งหลายต้องมาเรียนรู้ความเป็นหนึ่ง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าหนึ่งนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าหนึ่งเหมือนกัน ท่านมีหนึ่งเดียวที่ท่านหลุดพ้น ท่านมีปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณนั่นเอง คุณของพระพุทธเจ้ามีสาม จริยาของท่านก็มีสาม พุทธจริยาความปรารถนาที่ท่านถึงแล้ว ความปรารถนาที่ท่านลงมือด้วยกายวาจาใจท่านถึงแล้ว พุทธจริยา สอง โลกจริยา คือการช่วยโลกนั่นเอง ช่วยได้ ท่านก็ช่วย ช่วยไม่ได้ ท่านก็ต้องปล่อยวาง และข้อสุดท้ายจริยาที่สาม ญาจริยา ท่านช่วยปวงญาติ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมที่ท่านขอให้ท่านไปโปรดนั่นเอง เหมือนพระเจ้าพิมพิสารเป็นญาติธรรมของท่านที่ท่านเห็น เจ้าชายสิทธัตถะท่านออกมาบวช พระเจ้าพิมพิสารแทบจะยกสมบัติมรดกให้ แต่ท่านก็ไม่เอา แต่ท่านก็ขอพรสามอย่าง ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าโพธิสัตว์ท่านได้ตรัสรู้ได้เห็นธรรม โปรดมาบอกมากล่าวมาเทศน์มาสอนให้เราได้บรรลุธรรมเหมือนท่านที่ท่านได้เห็นเนี่ยเอง ท่านก็รับปากรับคำกับพระเจ้าพิมพิสารไว้ พอท่านตรัสรู้ท่านก็อยู่ในเมืองมัคคตเป็นส่วนมาก ส่วนใหญ่นั่นเอง ท่านก็โปรดชาวมังคตจนได้บรรลุธรรมจำนวนมาก ถึงท่านไปโปรดญาติของท่านพระเจ้าสุโธทนะ สิริมหามายาบ้าง ไปโปรดพระมารดาบิดาบ้าง ไปโปรดภรรยาพิมพายโสธรา ไปโปรดราหุล ให้ราหุลได้บวชนั่นเอง นี่แหละ ท่านถึงมีคุณสาม ปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ ท่านมีจริยาสามนั่นเอง จริยาสาม พุทธจริยา โลจจริยา แล้วยาจริยานั่นเอง ช่วยญาติของท่านได้เต็มที่เต็มกำลัง แต่ท่านช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ท่านก็ต้องปล่อยวางนั่นเอง นี่แหละ คนเราเกิดในโลกไม่ได้ คนเดียวไม่ได้ เราต้องอาศัยหมู่พรรค หมู่พวก หมู่เพื่อน ประโยชน์ตนเราก็ทำ ประโยชน์ท่านทั้งหลายเราก็ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งเราทั้งหลายต้องปรารถนา เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือจริยา ธรรมะคือคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสมา 2568 ปีนั่นเอง จะเข้า 69 ปีแล้ว เหลืออีกเดือน 2 เดือนแล้วก็จะสิ้นปี 2568 นั่นเอง ช่วงแห่งความยากลำบากที่เราระลึกถึงสมเด็จราชินีพันปีหลวง เราก็น้ำตาคลอเหมือนกัน ท่านก็จากไปด้วยวัยพรรษาที่ 93 นั่นเอง 93 ที่ท่านผ่านไป สมเด็จย่าก็ 93 ท่านก็สวรรคตเหมือนกัน ราชินีพันปีหลวงก็ 93 เหมือนกัน แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่าน 80 กว่า ท่านก็สวรรคตนั่นเอง นี่แหละชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็ไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าเราเกิดวันไหน เราตายวันไหน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมี ให้ประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมให้ยิ่งๆ ขึ้นไป เพราะคนเราต้องปฏิบัติตัว ต้องเพิ่มพูนบุญกุศลบารมีให้มียิ่งๆ ขึ้นไป เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรามีพละห้า อินทรีย์ห้า มีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักเหตุผลตนประมาณการบุคคลประชุมชนนั่นเอง ปุริสธรรมเจ็ดอย่างนี่แหละทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ ใหญ่ที่จะยกกิเลสออกจากจิต ใหญ่ที่จะสร้างบุญกุศลบารมีให้เต็มที่ จะไปตามที่เราปรารถนา ปรารถนาสาวกภูมิเราก็ไปตามปรารถนาของเรา บารมี 10 นั่นเอง เราปรารถนาพระปัจเจกภูมิ เราต้องสร้างบารมีให้ถึง 20 อุปปารบารมีนั่นเอง ถ้าเราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์ เราก็ต้องสร้างบารมี 30 ทัศให้เต็มที่เต็มกำลัง เริ่มตั้งแต่ทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมี เป็นปรมัตถบารมี เป็นบารมี 30 ทัศที่จะเป็นพระพุทธเจ้า องค์ข้างหน้าเหมือนพระศรีอริยเมตไตรข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนั่นเอง หลวงพ่อดาบสท่านเทศน์ไว้ องค์นี้หลวงพ่อดาบสท่านเทศน์ไว้นั่นเอง ท่านว่าหลวงปู่ทวดนี่เป็นพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้ หลวงปู่ดู่ก็เหมือนกัน หลวงปู่ดู่ก็เป็น ชาติหนึ่งที่หลวงปู่ทวดกลับมาเกิดนั่นเอง ท่านกลับมาเกิดเพื่อจะสร้างบารมี เพื่อเป็นพระศรีอริยเมตไตรยวิริยาธิกะนั่นเอง เราทั้งหลายเป็นปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะ วิริยาธิกะหรือเปล่า เราต้องหาตัวเองให้พบ พบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆ ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลในแนวไหน แนวสาวกภูมิ แนวปัจเจกภูมิ แนวพุทธภูมิ เราก็ต้องไปภูมิที่เราปรารถนา เราตั้งใจแล้วจิตใจเราก็จะเข้มแข็งไปเรื่อย เรารู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักบุคคลประชุมชนเอง ปุริสธรรมเจ็ดก็มีเต็มที่เต็มกำลัง โพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดเนี่ย จะทำให้เราเป็นผู้เป็นใหญ่ มรรคมีองค์แปด พละห้า อินทรีย์ห้า สติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อริยสัจสี่ต่างๆ เราก็ต้องมาเรียนรู้กันไปนั่นเอง ในวันนี้ วันอังคารที่ 8 เดือนตุลาคม 2568 นั่นเอง เราทั้งหลายต้องน้อมบุญ น้อมกุศล น้อมบารมีแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆ ข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ สมเด็จราชินีพันปีหลวง หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ